no mm -hmm. โอเคเลยนะโอเคเยนะเอาตอนนี้เราขอยุดไว้ก่อนแป๊บหนึงเดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงหลอ่อๆขึ้นๆของเขาตอนนี้ให้ชั้นเติมเรื่องเป็นคนพูดไปแล้วกันนะครับผมในโอกาสนี้เนี่ยผมไม่ใช่คนที่มีความรู้ด้านภาษาเกาหลีผมพูดคำโด้เรื่องเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับล่านะครับคุณบีครับผสวัสดีครับคุณบีนี่เป็นล่าสด่้าน,น,าานนะครับเวาลาที่สีเงดหมาก็มา,เามจเจอคุณบีนก่อเลยคุณบีรบ นั้นประโยคแรกผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะฟังเสียงเขาอยากให้เขาทักทายกักกับผเป็นภาษาไทยจริงนะฮะให้เรามีการทุกคนตาประเทยมักอนสดีกันงเลยสตกับมนคยเพนเพ่เกับของจีบอะไรไม่มีคพามสำนึกพลาเอ้า เมือคยังไดีรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาปาร์ตี้มิกแอนรีกับแฟนคลับชาวไทยเป็นครั้งแรกครับผมต่ว้านิมเดวยรอิกยนะออ ชินเลยค่ะจริงๆทุกคนมากไม่รู้ทีโรง้รมเล็กๆขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะเขาบอกว่าอยากให้แฟนบิที่เมืองไทยเร็วกวานี้นะคะอต่างเขาต้องบอกว่าขอโทษจริงๆที่มาช้าเกินไปแต่ว่าเขาบอกว่าแบบี้คือกรู้ว่ตัวองใจมากขอบ คนดคมีโมนะคะคนดมีงคิดว่าเมื่อก uh ี้มสนุกแน่ๆค่ะสนุกแน่นอนรับเอาไปโก้ใช่หมที่มาช้าเนี่ยโอเคครับและในเรื่องแฟนชาวไทยในการตอบรับดีขนาดนี้แปีแลราจะมามีไรเกับพีโมพรุ่งนี้เตรียมอะไรพิเศษสากแฟนคลับชาวไทยบ้างครับเดใไนทุนยอะไรับโอ้เน้ะร

ผมถ่ายล่าเสร็จแล้วแล้วก็เพิ่งถ่ายเสร็จละครเลือก Personality ร้อยเมตรที่บอกว่าต้องมีการเลือกโดนะเพราะเข้าใจว่าการถ่ายชาวไทยคงได้อยู่ละครนี้เป็นอย่างมาก ้ครับผมเขาจะมีละครเรื่องใหม่ที่ชื่อว่าซิตี้ฮันเตอร์นะคะครับผมอ่อาจจะเลืนดิจิตารแล้วกันกับทุกของแม่ของทีมมโฮสุดท้ายแล้วคำถามน,นี้เนี่ยถ้าผมไม่ถามเนี่ยผมออกไปจากศูนย์การศึกษาทั้งหมดไม่ได้แน่นอนอยากจะทราบสเตนสาวซีน,นึงครับว่า Quarter thanh bình lạng nhất, a couple với học tập để ta học tập, để để mà học tập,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  để mà để mà học tập, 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 ก็อ่านอื่นนะคะเพราะว่าคุณมีโมเนียสูงมากนะคะผมเขาเลยชอบผู้หญิงที่ตัวเล็กๆแต่ว่านคที่ส um> um ูงก็ไม um> ่ต้องเกียวใจนะคะเพราะผมเขาบอกว่าคนที่สูงก็เขาก็บอกว่าชอบได้เหมือนกันนะคะแล้วก็สูงเตี้ยไม่สำคัญแล้วก็เขาบอกว่าชอบผู้หญิงที่คุยกันแล้วก็สบายๆบาย เอาใครตัสเองมากขอ้นได้เลยโอเคได้สร้าบเปกันไปแล้วก็ไปปรับปรุงดูแลตัวเองกันเองแล้วกันสุดท้ายครับจะให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับชาวไทยหน่อยเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจริงๆอาจจะไม่ใช่ที่หมดหรืท okay. so. ี่จะไปเจอกับอีมินโฮเพราะฉะนั้นฝากอะไรครับแฟนๆเข้ามารอกันมากเยอะเยอะมากจริงในชีวิเราอยู่แค่ชีวิ 오늘은 이렇게 간단히 변될 자리지만 어, 내일은 이것저것 많이 보여드리고 많이 보여드릴 수 있고 또 저희가 많은 소통을 할수 있는 자리니까요. 내일 오셔서 정말 즐거운 말 최고 그리고 소중한 시간 같이 함께 해주셨으면 좋겠습니다. 오한이말는는 <laughs> คุณลิงโม,มที่เมืองไทยนะคะเพราะว่าเขาเตรียมสซอรไพร์พิเศษมากมายนะคะเขาบอกว่าเพราเขาก็เตรียมมาหลายเดือนหลายการนะคะก็อย่างนี้สิดตามด้วยค่ะโอเคครับสุดท้ายแล้วอยากให้พูดผมรักคุณดังๆให้คนไทยที่ชื่นใจ่ชื่นชมที่จะได้รับควผมรักคุณ 부끄 yeah. yeah. yeah.

ตอนนี้ให้ชันเติ้ลเรงเป็นคนพูดไปแล้วกันนะครับผมในโอกาสนี้เนี่ยผมไม่ใช่คนที่มีค,ความรู้ด้นานภาษาเกาหลีผมพูดเพราไม่มรู้เรื่องเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับท่านนะครับคุณบีครับผมสวัสดีครับค,ค,คุณบีเป็นล่าสุดแน่ารักนคะครับเวลาีดิฉันไปเกาหลีมาเนี่ยก็มักจะเจอคุณบีนะครับก่ววอนตื่นเลยคุณบีครับเมื่อกี้ผมยังสนุกแน่แน่เลสนุกแน่นอนครับเอาไม่โกรธใช่ไหมที่มาช้าเนี่ย 오케이 네, 서 특별히 준비하신 게있어요 일단 노래 부를 거고요. 그래서, 어, 아무래도 첫 팬미팅 만큼 어, 여러분들과 좀더 가까이에서 소통할 수 있는 어, 그런 프로그램 많이 짜여 있어요. 네. เนี่ยเขร้องเพลงเขาพอให้ทุกคนฟังกันนะคะคุณมความหมาก็บอกว่าเพราะว่านี่เป็นแต่บินดิงครั้งแรกที่เมืองไทยใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าอยากจะใกล้ชิดกับทุกๆคนมากเลยนะคะพรุ่งนี้ถ้ามานะคะจะได้รู้ว่าจะได้ใกล้ชิดกับคนนมีหมดใกล้ขนาดไหนนะคะติดตามใจใกล้ขนาดนีไหนแบบนี้เลย

ชอบผู้หญิงแบบเฟรนี่เป็นคนสบายๆเอาใครต่อสู้ยมากขอไม่ได้โอเคในสั้นไปกันไปแล้วก็ไปปรับปรุงดูแลตัวเองกันเองลวกันสุดท้ายครับจะให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับชาวไทยแบเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจริงๆอาจจะไม่ใช่ที่หมดที่จะไปเจอกับอีนุโมเพราะฉะนั้นฝากอะไรครับแฟนๆครอเปนมากเยอะเยอะมากจริง 어, 네 오늘은 이렇게 간단히 변태 자리지만 어, 내일은 이것저것 많이, 많이 보여드릴수 있고 또 저희가 많은 소통을 할수 있는 자리니까요 내일 오셔서 정말 즐거운 추억 네. 그리고 소중한 시간 같이 함께해주면좋겠습니다 <목소리> ่งนีนะคะ่มของคุณิงโที่มึองไทยเพราว่าเียมสมัยพิเศษมากมายนะคเพราะวเตรียมมาะาเดือนแต่ลคก็โอเคครับสุดท้ายแล้วอยาให้พู้ผนรักคุณดังๆให้คนไทย่ชื่ใจจริงๆที่เจยในนายลวขอรักโอเคครับ นั้นประโยกแรกผมเชื่อ <ę> ว mm ่าหลายๆคนอยากจะฟังเสียงเขาอยากให้เขาทัทายกันขับขกันภาษาไทยกันนะฮะครับทุกคเนไทีกยวาดเทมสวัสรันเพือนเ่ือเพื่เพ่อนเ่เ่นเาืาออเพเรเ่เือเพืนเนพ่เจเอ่เ

ขอบอกเขาก็ได้บอกว่าขอบคุณแฟนคลทุกคนมากที่มอยู่ที่โรงแรทเลอค่ะรอคอยพรุ่งนีมากเลยนะเขาบอกว่าอย่างมีแฟนมินตที่เมืองคูเรลวนนี้นะคะแตเขาต้องบอกว่าขอโทษจริงๆที่มาช้าเกินแต่ว่าเขบอกว่าตอนนีเป็นเมนนกดีใจมากค่ะที่มา ที่เล so you so ือกขนาดนี้นะคะ่กำลังเชใจคุณมินีมอนะคะคุณมินีมอลคิดว่าหมายล่าสุดนะคะเขาก็เพิ่งใหม่เส็จละครเรื่องเฮอร์ชาน่าเพย์ใส่เรื่อร้อยเอ็ดพี่โบว่าก็มีการเลือกแล้วก็เข้าใจว่าแฟนๆชาวไทยคงได้ดูละครนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็ในต้นปี2018นะค่ะเขาจะมีละครเรื่องใหม่ทีชื่อว่า City Hunter นะคะ ครับผมอ้าวเดิเล่นติ๊กตาก็ได้กับทุกคนแน่นอนทีมมสุดท้ายแล้วคำถามนี้เนี่ยถ้าผมไม่ถามเนี่ยผมออกไปจากศูนย์การศึกษาทั้งหมดไม่ได้แน่นอนอยากจะสร้างสเปคสาวสซีนิดนึงครับว่าเฟังกันดีๆนะว่าน้กตรงกับสเปคเราเนี่ยจะต้องพยายามเดินเฉียวเยอะหน่อยขอสร้างสเปคสาวนิดนึงสูงยาวเขาดีผมยาวผมสั้นอยังไงบ้างครับเอทีมมูฮู 되면은 공파지만도 못 나가실 것 같아요. 근데이사연은 어떻게 되시나요? 어, 제이사는은아버님 제가 키가 크니까 아, 어, 저.. 저, 어, 저.. 좀 아담한 여성분을 선호하는데, 키큰 어, 여성분도 좋아하고요. 그리고 어, 그다 편안한 분. 만났을 때 굉장히 편안하고 진솔한 얘기를 할수 있는 여성분이세요. นะคะเพราะว่าคนดิมนเนียสูงมากนะคะเาเลยชอบผู้หญิงที่ตัวเล็กๆแต่โดยแ่โดแต่โดที่ผมก็ไม่ต้องเกียใจนะคะเราก็บอกว่าคนที่สูงก็เขาก็บอกว่าชอบได้เหมือนกันแล้วก็สูงก็ไม่สาคัญใชแล้วก็บอกว่าชอบผู้หญิงที่คุยกัน